ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็ ทบทวน กันในเรื่อง ความทรงจำหรือสัญญา ที่ เรามีการพูดคุยกัน ว่าสิ่งที่เรา ฝึกฝนอบรมตัวเองเรียนรู้ ก็เป็นสิ่งที่ จดจำ และควรจำ แต่สิ่งที่เรา ไม่อยากจะจำอยากจะลืม ก็เกิดความทรงจำนะที่ ไม่ประสงค์จะให้เป็นไป ก็ต้องใช้ หลักในการ พิจารณาธรรมนะไม่ให้ ทรงจำ หรือ ทบทวน <coughs> สิ่งที่เป็นอดีต หลักของการ ปฏิบัติพระธรรม ที่ทำให้เรา เข้าใจถึงสิ่งที่เป็นเรื่องความยึด ความทรงจำ ที่ควรถอนออก จากความคิดความรู้สึกทางใจของเรา แต่สิ่งที่เราทั้งหลายประสบ การฝึกการอบรมตนเองนั้น ก็จะมีปัญหาอย่างยิ่งในเรื่องความคิดและความทรงจำ ที่เราใช้ความปรุงแต่งนำหน้า ไปก่อน ก็สิ่งเหล่านี้ ก็ไม่ควรที่จะต้อง ปรุงแต่งออกไปสู่ นะภายหน้า แต่ก็ยากเหลือเกิน แต่ที่จะมีการควบคุมการปรุงแต่ง ไม่ให้สู่สิ่งที่เป็นภายหน้า หลายๆครั้งที่เราได้น้อมธรรมชาตินำมาระลึกพิจารณา เพื่อจะให้เห็นสิ่งที่เป็นจริงของชีวิตพวกเรา ได้มีโอกาส น้อมพิจารณาว่าเราทั้งหลาย เป็นพุทธบริษัทนั้น นะได้มีโอกาสฝึกอบรมตน เข้าถึงหรือไม่ นะถ้าการเข้าถึงเราจะเห็นเป็นปัจจุบันการ ของความทรงจำที่ทำหน้าที่ปัจจุบันการ นะก็เห็นเพื่อน มนุษย์เราเพื่อนหมู่สัตว์เป็นเพื่อนทุกข์ ถ้าเรา ทำปัจจุบันการ ให้เป็นเพื่อน มนุษย์เพื่อนหมู่สัตว์เป็นเพื่อนทุกข์ของเรา ครองไว้นะจนกระทั่งจิตใจ อยู่กับหน้าที่ของตน ในการที่จะเรียนรู้กันการแบ่งปันการมีน้ำใจ มีความรัก ความกตัญญูต่อกัน นะความเบิกบานปัจจุบันการอย่างนี้ สมควรที่เราจะฝึกอบรมตนให้เป็นปัจจุบันการ แล้วก็มีความเบิกบาน นะสิ่งที่เรา ทั้งหลายนะที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ก็จะมีเรื่อง ระลึกถึงอดีต ระลึกสิ่งที่เราไม่ประสงค์จะจำ นะอย่างเช่นเรื่องราวหลายๆเรื่องบางเรื่องบางราวก็มี ที่สิ่งทำให้เรารู้สึกจิตใจตกจิตใจเศร้าหมอง แห่งความบกพร่องของเรา แต่เราก็อยากจะลืมแต่ก็ลืมไม่ได้ นอกจากเราฝึกการอบรม ปฏิบัตินะอดีตก็จะคลายตัว ไม่ได้ทรงจำนะ แต่หมายถึงเราไม่ได้หมายถึง สติเลอะเลือน แต่คลายการทรงจำ สิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่เราจะต้อง แก้ไขอย่างยิ่ง สิ่งที่ดีก็เช่นกัน เราก็ควรต้องเข้าใจว่าทั้งดีและไม่ดีนั้น ถ้าเราสามารถแก้ไขสองด้านให้เป็นปัจจุบันการของเรา โดยที่เรามีจิตใจ ที่มีเมตตาเป็นกลางๆไม่บีบคั้นนะจนตัวเองนั้นรู้สึก เป็นทุกข์ นะต่อการที่ใช้ชีวิตประจำวัน เพราะนั้นสิ่งที่เรา อยากจะมา สังเกต พฤติกรรมพวกเรา ที่อยู่ในชีวิตประจำวันยุคใหม่ เนื่องจากต้องระลึกระมัดระวัง อย่างยิ่ง การระลึกระมัดระวัง ก็หมายถึงเราสร้างความเพียร ไม่ประทุษร้ายตนและคนอื่น อันนี้เป็นเรื่องของการกระทำที่เราจะต้อง ระลึกระมัดระวังเป็นสิ่งที่เป็นเบื้องต้นเสียก่อน เมื่อระลึกระมัดระวังแล้วเป็นผลทำให้เรา นะสะสม การระลึกให้เกิดสติของเรา พอเราเกิดสติ ความเป็นปัจจุบันการของการใช้ชีวิต นะก็จะพูด จะคิดจะกระทำสิ่งที่ดีเป็นปกติ คือไม่ได้หมายถึงเราจะดีกว่าผู้หนึ่งผู้ใด แต่ความดีที่เราเกิดการระลึกเหตุของปัจจุบันการ ก็ทำให้เรามีความคิด มีคำพูดมีการกระทำเป็นปัจจุบันการ นะซึ่งถูกฝึกฝนจากการรักษาศีล การเจริญสติการเจริญสมาธิของเรา นะก็เป็นเหตุ แนวทางการควบคุมเบื้องต้น นะไม่ให้ผิดศีลธรรมและกฎหมาย การระลึกระวังอย่างนี้ในเบื้องต้นก็จะลื้อฟื้นอดีตบ้าง ที่เป็นดีบ้างเป็นไม่ดีบ้าง เราสังเกต สิ่งที่เราได้เห็น ได้ยินเนี่ยนะ พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ท่านจะลื้อฟื้นอดีตของท่าน นะนำมาพูดจาให้เรา ไม่เข้าใจ <coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัย ก็จะลื้ออดีต ช่วงหนึ่งช่วงใดที่เป็นความทรงจำ ก็จะมาเล่าสู่ให้ลูกให้หลานให้สังคมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นเรื่องราว เป็นตำนานของชีวิต นะแต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสลื้อฟื้นสิ่งที่เป็นความดี ความเบิกบาน เพื่อจะเป็นแนวทาง สืบลูกสืบหลานต่อไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องการกุศลในการสืบในการระลึก ในการทรงจำของเรา เพื่อจะถ่ายทอดนะให้ พวกเราลูกหลานได้ยินได้ฟัง แต่บางทีเนี่ย เราก็ได้เห็นเช่นกัน บางท่านก็ระลึกแรงโกรธแรงพยาบาท แรงริษยาเนี่ยสั่งสมออกมาในใจ จนประจักษ์เนี่ยเราก็ต้อง รู้สึกความผิดพลาดอย่างนี้ เราก็ได้เห็นกันเหมือนกัน ก็ทำให้เราได้เห็นว่าได้รู้สึกตามว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกฝนอบรม ตัวเองก็จะมีอดีต ที่ปลูกฝังเรื่องความโกรธความ ยึดมั่นนะทำให้เกิดความโลภความหลง ความริษยาต่อกัน ก็ไม่เกิดผลดีนะต่อตนต่อลูกต่อหลาน ต่อสิ่งที่อยู่รอบข้างของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราได้ยินได้ฟังนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้พูดจากันให้เรื่องภาวนา นะเป็นประจำหมายถึงเรา ก็จะขาดเรื่องอดีต เรื่องสิ่งที่เราเคยปรุงแต่ง ไปช่วงๆไปในขณะที่เรา ทำหน้าที่อย่างความมั่นอกมั่นใจ ของการภาวนา แต่สิ่งที่เรา ต้องน้อมระลึกคู่กันเนี่ยของการที่ ต้องฝึกทั้งภาวนาและฝึกทั้งสติ ฝึกทั้งการยึดมั่นในศีล พร้อมทั้งเรียนรู้เรื่องจิตใจของเราไม่เที่ยงแล้ว นั่นหมายถึงเราจะได้อยู่ในปัจจุบันการยิ่งขึ้น นะไม่รู้สึก ย้อนอดีต จนหมกมุ่น ปรุงแต่งอดีต เปรียบเทียบเปรียบเปรยกัน พวกเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาสอย่างยิ่งเนี่ยที่ได้มี การได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอน นะก็จะนำมาให้ตนนั้น มีโอกาสฝึกได้อบรมตนเอง แม้กระทั่งเราใช้กายภาพของเราทางตา ทาง ความรู้สึกอยู่กับสังคมนั้น ทำอย่างไรจะมีการควบคุมสิ่งที่ จะคิดจะพูดจะกระทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์เกิดความอบอุ่น และเกิดความเมตตาต่อกัน นะถ้าหากว่าเราได้มี การฝึกอบรมแล้ว เกิดความเมตตา นะก็จะต้องเกิดความวางใจไปด้วย จะต้องมีกระแสสองส่วนอย่างนี้ คู่กัน นะถ้าหากมีเมตตาจนขาด การวางใจ ก็เรียกว่าเรายังยึดสิ่งที่เป็นความดี อยู่ในจิตในใจอยู่ในพฤติกรรมคิดอยู่ในพฤติกรรมคำพูด และการกระทำของเรา ทีนี้ถ้าหากว่าเรามี จิตใจที่มีการวางใจไปด้วย เราจะมีเหตุผลในปัจจุบันการทันทีจะไม่ ไปคาดหวังปรุงแต่งเรื่องราวในอดีต เรื่องราวในอนาคต แต่เราจะทำหน้าที่จากความคิดจากคำพูดจากการกระทำของเรานั้น ให้ มีการ เกิดขึ้น จากหน้าที่นั้นด้วยความเมตตา และก็ด้วยการวางใจก็หมายถึงเรา ไม่ได้บีบคั้นนะไม่ได้หมายถึงคิดทางเดียว ไม่ได้คิดถึงใจเขาใจเรา เราจะต้องมีการน้อมระลึกเรื่องบุญเรื่องวาสนากัน เรื่องบุญที่แต่ละคนได้มีโอกาสสั่งสมกัน นะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวที่จะต้อง ยอมรับกับวิถีของชีวิตแต่ละบุคคล นะที่สั่งสมการสั่งสมบุญบารมี มาจึงไม่มีโอกาสเสมอกันหรือเท่าเทียมกัน จึงจะต้องมีผู้นำนะผู้ประสานตรงกลาง แล้วก็จะต้องมีผู้ตาม การใช้ชีวิตถ้าเราน้อมถึงพระธรรมคำสอน เราจะมีความเบิกบานไม่ได้ รู้สึกนะอิจฉาริษยาโกรธเคืองรำคาญย้อนอดีตย้อนอนาคต เหล่านี้ก็จะคลายตัวเพราะเข้าใจเรื่อง จิตใจที่มีเมตตา แล้วก็มีการวางใจ ว่าสิ่งทั้งหลายนั้นจะต้องถูกสั่งสมมา ในอดีตในปัจจุบัน จนทำให้ชีวิตของผู้หนึ่งผู้ใดในสังคมนั้น ไม่เหมือนกัน ความสุขความเจริญความเบิกบาน ความเหมาะสมหมายถึงความสมบูรณ์ทั้งภายนอกก็คือกายภาพ ภายในก็คือจิตใจ แต่สิ่งที่เราสั่งสมถ้าเราสั่งสมเรื่อง แรงอธิษฐานการสั่งสมเรื่อง การสร้างบุญกุศลต่างๆนะไปดูแลพ่อแม่มาดีดูแลครูบาอาจารย์ดูแลศาสนายิ่งใหญ่นั้น ด้วยความศรัทธา ด้วยมีการกระทำด้วยการนอบน้อม นั่นหมายถึงท่านทั้งหลายก็จะเห็นชีวิต นะปัจจัยภายนอก นะก็จะมีความคล่องตัวจริง แต่สิ่งที่เราได้เห็นเรื่อง ความไม่คล่องตัวก็ในเรื่องความรู้สึกนึกคิด หรือความทรงจำ ที่ปลูกฝังทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอนาคต จึงเป็นเรื่องของความปรุงแต่ง เหล่านี้เป็นทุกข์จากความคิดเป็นทุกข์ จากความรู้สึก ที่มีความทรงจำนะถ้าเราไม่เข้าใจเราจะบอกไม่ทุกข์อย่างนี้ไม่ทุกข์ เพราะว่ามันไม่ ได้ทำร้ายอะไรเรา แต่ถ้าเราต้อง นะน้อมระลึกให้ดี ความฉุนเฉียว ความไม่ยับยั้ง ความไม่มีการควบคุมตนเอง หรือการที่เราไม่เข้าใจเรื่องจิตใจที่มีเมตตา อันแท้จริง และจิตใจที่ได้รับการวางใจ ก็จะต้องน้อมเรื่อง ใจเขาใจเรา นะและจะเห็นว่าถ้าหากเราเจริญ ทั้งภายนอกเจริญทั้งภายใน เราก็จะมีความสุขอย่างแท้จริงในชีวิต จะไม่เสียชาติที่ได้เกิดมาเป็นพุทธบริษัทสี่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราเข้าใจอย่างยิ่ง ในเรื่องชีวิตของเราที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ทำไมจะต้องมีแรงอธิษฐานนะ การที่เราสร้างบุญอันบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ก็ต้องมีแรงตั้งมั่น นะเมื่อเราตั้งมั่นถึงแรงอธิษฐาน เราจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าชีวิตเราจะต้องมีประโยชน์อย่างยิ่ง ในการที่มีชีวิต เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ เป็นภรรยาเป็นสามี ก็จะทำหน้าที่ของเรา ให้เกิดเข้าถึงการเป็นผู้ให้ความสุขผู้อื่นได้ นะเราจะให้ความสุขทั้งภายนอกทั้งภายใน ตามสมควรที่เรามีกฎเกณฑ์ นะมีการเรียนรู้ของเรา นะชีวิตทั้งหลายเนี่ย การที่เราอยากจะลืมแต่กลับจำนะก็สิ่งที่เราได้เห็นว่าสืบทอดกันมา รุ่นต่อรุ่น ปลูกฝังให้พัฒนาชีวิตด้วยปัจจัยภายนอก นะจนกระทั่งเผลอตัวเผลอตน นะสั่งสมไว้หนาแน่นเข้าไปในจิตในใจ ก็เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ จากการที่มีที่เป็น เห็นไหม เมื่อถึงที่ปลูกฝังอย่างนั้น ก็เป็นเหตุของการกตัญญู ก็สั่งสมตามนะจนกระทั่ง มีโทษมีภัย ของความทรงจำเหมือนกัน เมื่อเราผิดพลาดบกพร่องตอนช่วงวัยเบื้องต้นวัยท่ามกลาง นะก็จะเห็นว่าถึงบั้นปลาย สภาวะจิตใจของเราก็จะมีความตกต่ำเศร้าหมองกันได้ นี่เองที่ใจของเราตกต่ำเศร้าหมองเนี่ยสิ่งที่เป็น ควรจะเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้น ก็จะต้องสูญเสียกันได้โดยง่าย นะบางท่านไม่เข้าใจใช้กระแสโลก นะมาครอบงำนะมาผูกมัด ทำให้วิถีของ หน้าที่ต่างๆนะลดตกต่ำลงไปเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจ ว่าชีวิตทั้งหลายนั้นไม่ได้เนิ่นนาน นะเราตั้ง กำลังใจของเราตามยุคตามสมัย กับ 80-90 ปีที่ไปร่วมกิจกรรมงานสูญเสียชีวิตกัน นี่ที่เพิ่งจะได้ ทราบข่าวนะผู้ที่ นะเขาเรียก หลงแล้วกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยมีสภาพหลงก็จะมีอาการจำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าเวลาท่าน จะกินก็ดีจะขับถ่ายก็ดี จะทำภารกิจประจำวันก็ดีขาดการ ควบคุมตนเอง แต่สิ่งที่เรียกว่าควบคุมตนเองนั้น เราจึงสมควรที่จะต้องจดต้องจำ นะให้สตินั้นรักษากายภาพ นะทำหน้าที่ใดๆก็รู้ตัวรู้ตนของตน แต่ผู้ที่หลงในสิ่งที่เราได้เห็นคนยุคใหม่ยุคเก่าเนี่ยก็ได้มีโอกาส น่าเห็นใจเพราะว่าหลงแล้ว ขาดความรู้สึกทรงจำหาหนทางของชีวิต นะไม่รู้อยู่ปัจจุบันหรือไม่ นะสิ่งที่เราควรระลึก สิ่งที่เราควรจะต้อง ยึดหลักพระรัตนตรัย ยึดหลักของการที่เรามีเมตตามีการวางใจของชีวิตสูงวัย ก็หมดโอกาสไป นะแต่ถ้าหากว่าผู้หนึ่งผู้ใด นะจะยืนเดินนั่งนอนกายภาพจะเสื่อมไปอย่างไร ความรู้สึกนึกคิดหรือความทรงจำ ที่สามารถอยู่กับปัจจุบันการ ทำให้ชีวิตปัจจุบันการนั้น นะสืบทอดบุญกุศลสืบลูกสืบหลานได้ เพราะว่ายอมรับความจริงนะไม่ได้ฝืนแต่มีความรู้สึกที่สั่งสมไว้ใน สัญญาในเรื่องกุศลจิตกุศลใจและทางใจ ทำให้มีความเมตตานะ พอมีความเมตตาเสร็จแล้ว นะแล้วก็สติเกิดขึ้นแล้ว ถึงจะไม่ได้พูดนะไม่ได้เห็น นะถึงจะยืนเดินนั่งนอนท่าหนึ่งท่าใด ก็ไม่ได้หมดไปในเรื่อง สิ่งที่เป็นความทรงจำ นะก็อยู่กับการภาวนาอยู่กับการเจริญสติ อยู่กับการทำหน้าที่ในปัจจุบัน พร้อมทั้งที่จะแสดงธรรมของตนตามความเป็นจริงให้ลูกหลานนั้น ได้ดูได้กระทำตาม นะถ้าหากว่าสิ่งที่ ผู้เฒ่าผู้แก่หลง เราเรียกกันว่าหลงหลงก็คือขาดสติขาดจิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัว นะอันนี้เราไม่ได้พูดเพื่อจะให้เกิดการประทุษร้าย แต่ได้เห็นโทษภัยอย่างยิ่ง ทำให้ลูกหลานเกิดความโกรธเกิดความปฏิฆะเกิดความเบื่อหน่าย กันได้ นะถ้าหลงท่านจำเป็นที่จะต้องมาฝึก ศีลสมาธิปัญญากันเพื่อจะให้ ไม่ให้หลงนะ ไปตามกระแสของกรรมวิบากของชีวิตของเรากัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ